เนื้อเนี่ย ขายส่วนไหนออกหมดเยอะกว่ากัน
สันนะครับสันต่อมาก็สะโพกเสือก็เสือซี่โครงเงี้ย
โอ้
ซี่โครงก็ซี่โครงก็อร่อย
ที่ต่อไปเป็นดีนะครับ ใส่สักหน่อยครับ ตอนนี้เราได้เพี้ยพุงแท้นะครับ เสร็จแล้วครับนี่ซอยจุของเราแล้วครับโอ้โหยอดเลยมีทั้งอกเสือมีทั้งขาบกนะครับแหมยอดเลยครับเอาผมโก้มา อืม อืม ดูดิเป็นชิ้นนะครับดูดิไม่เล็ก
บ้าเจ๋ว
มาครับคำใหญ่เลย อืมดูดิ
โอ้ น้องครับ อืม
นี่ครับขออนุญาตซดเลยแล้วกันนะครับของดีต้องซดนะครับ อืม อกเล็กแซ่บๆของเราแล้วครับโอ้ยแม็กดูเป็นไงบ้าง
สีน่ากินมาก
โอ้
เออ อืม
โอเค ดูใส่นี้เลยครับ โอ้ อือ โอ้เบกโอ้ดู
อืม
หลายคนบอกว่าเนื้อมันเหนียวแล้วครับมาดูกัน
โอ้
เรียกน้ำย่อยก่อน
อืม
โอ้โคตรได้จริงครับ เอาละครับเรามาเคียงนี้กันนะครับนี่ครับ ดูดิ อ๋อ โอ้โห โอ้ตับ อืม
เกี๊ยวสดๆครับ
สด โอ้โห เปิดมานานยังครับ
อ่าได้ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อครับ
ปีปีครึ่งแล้วครับผม
เดี๋ยวถามหน่อยปกติเนี่ยเนื้อเนี่ย ขายส่วนไหนออกหมดเยอะกว่ากัน
สันนะครับสันต่อมาก็สะโพกเสือก็เสือซี่โครงเงี้ย
โอ้
ซี่โครงก็ซี่โครงก็อร่อย
ที่มาแต่ผมเห็นวัตถุดิบเนาะของเขาแหมคุณภาพจริงนะฮะ
ครับผม
อ่ามาเดี๋ยวเอาเนื้อไปซอยจุกันสักหน่อยมาผมเอาอกเสือเลยพี่อกเสือช่วงนี้นะครับ
ครับผม
นี่ช่วงนี้แล้วก็ก้อนบกหน่อยพี่รวมกัน เดี๋ยวซอยจุกินข้างนอก
ได้ครับ
อ่าข้างหลังเป็นอะไรพี่
เอ่อจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่ง จะเป็นลาบก้อยก็มีครับ
อ่า เออคือลูกค้าสั่งที่นี่แล้วก็ไปหั่นกินที่นู่นเลยโอ้สะดวกเลย
ได้ครับใช่ครับใช่ครับ ครับผมสะดวกเลยครับครับ
วันพระหยุดไหมพี่
เขียงเนื้อจะหยุดครับ
อ่า
อ่าแต่ว่าร้านกับข้าวก็ไม่ได้หยุดครับ
ก็คือเปิดตามปกติแต่เขียงเนื้อนี่ถ้าไม่สดก็ไม่ขายเนาะ
ครับมัน ครับใช่ครับวันพระจะอะไรครับ
อ่า ครับผมอ่า
ตัวนี้นะ
นี่ครับโอ้ดูนี่ครับเสือ อืม นี่ครับ ก้อนบกเลยครับต้อง นี่ดูเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ดูพี่นี่ดูนี่ก้อนบกครับนี่คือแบบเนื้อความอร่อยดิ้งๆนะครับเวลาทำลูกเต๋าเนี่ยอร่อยจริง ดูนะครับ อืม โอ้โห อ่าตัว โอ้ดูดูเบียร์ดูเบียร์ อันนี้คือเบียร์พุงนะครับ
ตับครับตับตับ
ดูตับดูตับสดไม่สดดูดิสี
เด้งครับเด้งเด้ง
เอาละครับมาแล้วนะครับโอ้โหดู ดูต้มของเราร้อนๆเลยนะครับวันนี้โอ้โห นี่ครับมากับบาวเบกนะครับวันนี้
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ไม่ได้กินจุกี่วันละ
อู้หลายอาทิตย์แล้วนะ
ตั้งแต่ อี พี ดงหนองโพแล้ว
ใช่ดูหนองโพเข้ามา
อ่ะอยากบอกทุกคนว่าไงดงหนองโพคนที่เข้ามาดู
ขอบคุณครับขอบคุณมากที่เข้ามาดูว่าดงหนองโพก็คนเยอะจริง
คือดีใจที่ว่าช่วยพ่อกับแม่เนาะที่แบบเพิ่งขายลาบได้ยี่สิบวัน
ครับ คือเขาเพิ่งเปิดคือเขาเพิ่งเปิดร้านอ่ะแล้วคนเยอะมากเยอะมากเยอะจริงๆขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
มามามาเดี๋ยวเราซอยจุกันเลยครับ
นายนายเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนซอยก่อนซอย
อ่ะ โอ้ย
อืม
น้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำแร่น้ำแร่
อ่าเช้าๆเลยเนี่ยมามามา
ฮ้อนบ่
เรียกน้ำย่อยก่อน
อืม
โอ้โคตรได้จริงครับอาย นี่ก้อนบกโอ้ย
ของแซ่บ
วันนี้เดี๋ยวเราจะทำลูกเต๋าด้วยเนาะเบงเนาะ กินแซ่บๆกับข้าวเหนียวเราเนาะ โอ้โหดู ดูความฉ่ำของมันดิเห็นไหมแต่มันไม่ได้มีน้ำเยอะเนาะเบงเนาะมีความเด้งสูงเลยเนี่ยต่อไปเป็นเสือร้องไห้ครับนี่ครับของดีมีน้อยนะครับวันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นเลยคืออกเสือนะครับ นี่ครับ อกเสือนะครับ
อ้าวเสือไหม ขาวโพลน
โอ้โห ต่อไปเป็นตับนะครับ
หั่นบางๆกว่านี้ได้ไหมจะได้เยอะ
<laughs> โอ้
ๆเซ่
แซ่บเลยครับวันนี้ นี่ให้บอเบสพันตับสักหน่อยนะครับวันนี้ โอ้คือวัวครับ อ่า เสร็จแล้วครับนี่ซอยจุของเราแล้วครับโอ้โหยอดเลยมีทั้งอกเสือมีทั้งขาบกนะครับแหมสุดยอดเลยครับดีเอาเพียพุงเวกเออ
พูดถึงครับ
อ๋อ นี่ ใส่มานะน้ำปลา
พี่ดูพี่ดูอ่า
ดูพริก ใส่ไปเลย ดูผงชูรสดิ
ว้าวผงชูรสไหมโอ้โชว์อยู่ โอ้
โอ้ต่อไปเป็นดีนะครับใส่สักหน่อยครับตอนนี้เราได้เพี้ยพุงแท้นะครับ ดูดิอ๋อแล้วโรยผัก
น่ากินมาก
แล้วได้แจ่วเราแล้ว เดี๋ยวชิมก่อน
เป็นไง
หวานเจี๊ยบดูบกเลย โอ้ย ขออนุญาตนะครับไม่พอนะครับ แจ่วผมโค้มครับ
เป็นไง
คือเนื้อเด้งอ่ะในปากเว้ยแล้วมันมีความฉ่ำความอะไรอยู่แล้วมาเข้ากับน้ำจิ้มแจ่วเพี้ยที่เป็นเพี้ยพุงของเขาอ่ะความหวานเนี่ยเต็มปากเลยขออนุญาตนะครับ หมดเลยได้ไหมเนี่ย
ว้าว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 
นี่ครับขออนุญาตซดเลยแล้วกันนะครับของดีต้องซดนะครับ อืม ข้าวเหนียวครับ อ๋อ เสือกินไปเมื่อกี้ครับโคตรหอมแล้ว texture ในการเคี้ยวเนี่ยกรึบกรึบ สุดยอดจริงครับไปเป็นตับแล้วครับ ดูตับดิ ดูดิเป็นชิ้นนะครับดูดิไม่เละนะครับ
บ้าเจ๋วนะ
โอ้ย มาครับคำใหญ่เลย อืม อืม ตับหวานมากไม่มีความคาวเลยเคี้ยวแบบดึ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 บแล้วเจอกับน้ำจิ้มเพี้ยพุงเขาอ่ะโอ้สุดยอดเลยครับผมขออนุญาตลองต้มก่อนนะครับเห็นแล้ว อดใจไม่ไหวดูดิ ดูดิ ดูดิ โอ้ยใส่ต้มแห้งก่อน
คุกเลยเหรอ
ลุกเลยรออะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อโคตรหอมเนื้อเปื่อยของเขานะครับรสชาติอะได้กลิ่นวัวเต็มๆวัตถุดิบที่เขาใส่ไปอะเป็นชิ้นใหญ่มากๆเลยโอ้ให้กันแบบไม่หวงเครื่องเลยครับต้ม
อ่อนซ่อนสิน
ดูดิ
สินไงไหม อ๋อ อืม
เป็นไง
เด้งสู้ฟัน
ไม่ได้จริงเลย
ขาดไม่ได้จริง ไม่มองหน้าแรงยังอ่ะ
<laughs>
อ๋อ เสือไหม อ่อนซ่อนเสือว่ะเสือขาวมาก อืม อ๋อ
เป็นไงบ้าง
คือความสดก็คือสดเลยไม่มีไม่มีกลิ่นคาว
อ่าแล้วที่สำคัญคือที่เราตั้งอยู่นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ
อืมใช่
แมงวันไม่มีสักตัวนะครับ
ไม่มีแมงวันนะ
นี่เห็นไหมเพื่อความสดนะครับ
ไม่มีไม่มี
เห็นไหมไม่มีแมงวันนะครับ อ่าแล้วข้างในตู้เขาก็รักษาความสะอาดด้วยเราเองนะ
ใช่ครับ
อ่าอยากให้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะร้านแบบขายเนื้อคุณภาพแบบนี้มีที่นั่งด้วยว่าไหม
ใช่ครับ
นี่ครับใส่ไปเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวเริ่มด้วยเกลือก่อนเลยใส่ไปชอบจริงผงชูรสร้านนี้ครับนี่ประมาณนี้พอ พริกครับ ดีครับ เบสเบสก็จะเป็นดีนะครับ
เออ
เป็นไงเบสในมุมมอง
สีวิทยานพูดเลย
เราจะได้ความนัวไงความนัวของเฮลบูบอยแล้วก็เนื้อรสชาติก็จะออกมาเต็มๆเว้ยเราต้องซดแซ่บๆทุกคนได้ดูข้าวเหนียวจ้ำเนาะ
อ่า
เนี่ยครับ เล็กแซ่บๆของเราแล้วครับโอ้ยแม็กดูเป็นไงบ้าง
สีน่ากินมาก
อ่าโอ้ยฝีมือน้ายังทุเลาลงไหมดูดิ
โอ้
โอ้ โอ้ย
เออเอาสุดเลยครับ อืม นัว หวานเหมือนเดิม
โอ้ หวานเลย
อืมหวานเหมือนเดิม
โอเค ดูใส่อย่างนี้เลยครับ
โอ้ อือ ลุก
ว้าว แกมผักเลย
เอามั่งเอามั่ง
ต้มเขาเด็ดจริงครับ อย่าห้ามพลาดเลยหนึ่ง
เคยเห็นก็ว่าร้องโอยอ่ะ ดูดิ อืม แบบ
เป็นไง ฝีมือนะทุเราลงไหม
ไม่ ใกล้เลิกพี่น้องเอ้ยได้เปิดร้านแล้ว
<laughs>
อืม โคตรดี
นี่ครับ
ว้าจำเลยว่ะ
ดูดิ
อืม อืม เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวโคตรหอมอ่ะอร่อย อืมดูดิ
โอ้ ขอบคุณครับ อืม อืม ต่อเนื่อง สีแดง อืม อืม โอ้ขึ้นสวรรค์ โอ้ยเชี่ยเลย
นี่ รอยเนื้อเสือเลยนะครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับ
โอ้
สดแซ่บๆเลย
หยุดเลย ชูวัตถุดิบ โคตรดี
มีไส้กับนี้ด้วยนะ แซ่บครับ คู่กันเลย้
โอ โห
อื้อหือ น้ำปากน้ำคำเนาะ วันนี้ไม่แซ่บไปเลยนะ
ไม่ใช่ไปหาหมอ
<laughs> โอ
อืม้ สะใจอ่ะให้ดูแบบเต็มๆเลย
อะไรนะ
มาครับเดี๋ยวจะให้ดูแบบเต็มๆเลย
จริงปะดิเฮ้ยหลายครั้งแล้วเราอ่ะ จำไม่ได้ โอ้เบคโอ้โห
อืม อืม
เหนียวไหม
มันสู้วัน
แต่ไม่ได้แบบว่าเหนียวจนเคี้ยวไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันค่อยๆไปอืม ไม่เหนียว
ขาดออกจากกันแล้ว
อืม
หลายคนบอกว่าเนื้อมันเหนียวแล้วครับมาดูกัน
โอ้
มันสู้วันแต่มันขาดอยู่ แซ่บครับ ดูเลยเนื้อเปื่อย ห้ามพลาดครับเดี๋ยวนี้ โอ้พี่เนื้ออร่อยมากเลยครับสวัสดีครับก็ฝากร้านหน่อยพี่ร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อ๋อร้านอยู่ตรงข้ามวิทยาพันธ์นะครับ ตรงข้างหน้าจะเป็นวิทยาพันธ์จะอยู่ตรงข้ามกันเลยครับผมร้านตู้แดงๆอะครับ
เปิดปิดกี่โมงพี่
ประมาณตีห้าหกโมง
ถึงห้าหกโมงเลยอาจจะ
จนจนถึงเย็นประมาณ หนึ่งทุ่มก็ปิด
ถึงถึงทุ่มปิดใช่ไหมพี่ถ้าใครมาแล้วแบบถ้าไม่ใช่วันพระคือมาแล้วพี่เขามาช้าหน่อยอย่าตกใจเพราะว่าการเดินทางแล้วการไปเอาเนื้อมันมันค่อนข้างไกลแล้ว
ครับ อ่า ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่าได้ถ้าคุณรอเนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะครับผมมาเช็คคุณภาพแล้วโอ้ยอร่อยมากเลยพี่แล้วเนื้อสดนะที่เรากินมาขนาดเนี้ยขนาดดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะด้านล่างนะ
อ่าครับ
อันนี้คือเอลบูบอยหรือเลือดเรานะครับ ไม่มีแมงวันสักตัวนะครับถ้าไม่สดจริงๆคือแมงวันจะเยอะมากแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับไหนพี่เบอร์โทรอะไรครับต้องคนติดต่อโทรมา
อ่าเบอร์โทรศูนย์หกสองสองห้าศูนย์หกสามหนึ่งหกนะครับ
อ่า
อ่ามีมีเนื้อแดดเดียวก็มีนะครับ
อ่าก็
เนื้อแดดเดียวของบางบอน
สั่งเป็นกิโลก็ได้เนาะพี่เนาะเออเนื้อเนื้อส่งปีกอะไรเดี๋ยวคุยกันเลยนะครับง่ายๆเลยแล้วก็เบอร์โทรโทรได้เวลาไหนพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ทุกเวลาครับ
ได้ทุกเวลานะ
แต่ถ้าแต่ถ้าอยากอยากได้ที่มีของเนี่ยก็โทรมาสัก ตอนวันนี้ตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าก็เอามาส่งได้เลย
อ่า เราจะจัดการเรียบเรียงให้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเขียงพี่เนื้อปังเนื้อสดนะครับก็คุณภาพแบบนี้แบบสดสะอาดแล้วก็ติดแอร์ด้วยเนาะเพื่อกันด้วยกันแมงวันกันฝุ่นต่างๆนะครับก็บอกเลยนะครับว่าเขียงดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโคตรได้
สวัสดีครับ
ครับ